เพราะพรรคส้มก็รู้ถ้ายกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องเขากระโดงจะออกมาแบบนี้แหละ พรรคส้มรู้ครับ และพรรคส้มก็รู้อีกว่าคดีฮั้วสวจะเป็นอย่างไร คำถามของประชาชนมุ่งไปที่พรรคประชาชน ก็คือพรรคส้ม ด้วยคำถามที่บอกว่าพรรคส้มว่าไง ตอนนี้เขากระโดงไปแล้ว คณะรัฐมนตรียังไม่ได้โปรดเกล้านะครับปรากฏว่า อธิบดีกรมที่ดินมีคำสั่งไม่เพิกถอนที่ดินเขากระโดง ให้รอศาล ปกครองหรือศาลอุทธรณ์ปกครองเนี่ยนะครับวินิจฉัยเขาก็เลยมุ่งไปที่พรรคประชาชนหรือพรรคส้มทันทีว่าพรรคประชาชนเป็นเดือดเป็นร้อน เรื่องเขากระโดงบ้างหรือไม่ เพราะพรรคประชาชนนั้นคือพรรคที่ ยกมือให้คุณอนุทินนายกอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรียังไม่มาอิทธิฤทธิ์ยังมากขนาดนี้ เท่ากับณเวลานี้เขากระโดงไม่ถูกเพิกถอนอย่างแน่นอน ถ้าจะไปรอ คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด นะครับจากวินิจฉัยลงมาผมก็มีความมั่นใจอยู่ระดับหนึ่งพอสมควรนะว่า เหนื่อยหรือยาก เพราะหน้าที่วันนี้พรรคส้มต้องสนใจ ติดตาม ให้ความสำคัญเรื่องที่ดินหลวงบ้าง นะครับ ว่าการที่ ยังไม่ทันใดอธิบดีสั่ง ระงับการเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงนั้นเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีว่าไงนายกว่ายังไง ทำไมไม่เดินไปตามกลไกที่มันควรจะเดิน นั่นก็หมายความว่ากลไกเดิมที่รัฐบาลก่อนก็ทำไว้คือเพิกถอน โฉนดที่ดินไปก่อน นะตามเงื่อนไขมาตรา60วรรค 2หรือจะวรรค 8ก็แล้วแต่พยานหลักฐาน หลังจากนั้นถ้าประชาชนคนใดเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง อันนี้คือแนวที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะที่ดินเขากระโดงยังไงก็เป็นที่หลวง แต่ถ้าเรามาดูวันนี้ ผมยังไม่เห็นพรรคส้มนะครับ เดือดเนื้อร้อนใจ ในการที่จะ ติดตามสอบถามตั้งกระทู้ นะหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเอาเขากระโดงนั้นเอามาคืนหลวง จึงเป็นคำถามของภาคประชาชนต่อพรรคประชาชนทันทีครับว่าเอ้าแล้วส้มว่าไงเพราะพรรคส้มก็รู้ นะครับถ้ายกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องเขากระโดงจะออกมาแบบนี้แหละ พรรคส้มรู้ครับ และพรรคส้มก็รู้อีกว่าถ้ายกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคดีฮั้วสวจะเป็นอย่างไร พรรคส้มรู้ครับและรู้อนาคตของคดีได้ด้วย แต่ เหตุใดจึงยอมยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เป็นคำถามประชาชนที่เคยถามกันอยู่ประจำว่าเอ๊ะแล้วคุณได้อะไรหรือเปล่า คุณได้อะไร ประเทศชาติได้อะไร ประชาชนได้อะไร ก็คงจะเป็นคำถามที่ติดตัวพรรคส้มไปตลอดชีวิตนะครับ ถ้าเขากระโดงนั้น จากที่หลวงไปเป็นที่ราษฎร หรือที่ของตระกูลที่ชอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะ ก็จะเป็นตราบาปชั่วชีวิตของพรรคส้มเหมือนกันนะ และก็จะเป็นตราบาปถ้าคดีสวฮั้วต้องถูกล้ม นะโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง ใช้กลไกทางกฎหมายนะครับกลไกอำนาจนี่แหละก็จะเป็นตราบาปที่ไปยังพรรคส้มเช่นเดียวกัน ยังไม่สายนะพรรคส้ม วันนี้ ส้มว่าไงเขากระโดงไปแล้วครับ ต้องสนใจหน่อย ให้ความสำคัญต่อที่ดินหลวงหน่อย นะครับ หลายๆเรื่อง ยังไม่ทันไร ก็ไปซะแล้ว ครับวันนี้ ท่านผู้ชมคิดอย่างไรแล้วแต่นะครับแสดงความคิดเห็นกันมาอาจจะตั้งคำถามแบบผมนี่ก็ได้ตั้งกันเยอะๆแชร์กันเยอะๆจะได้ถามไปถึงหูพรรคส้ม ว่าคุณจะเอายังไงเขากระโดงมันไปแล้วครับ คือไม่เพิกถอนโฉนดแล้วรอศาลปกครองสูงสุด ครับจำนงชัยมงคลครับฝากประเด็นนี้ไว้สำหรับทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ